พ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายจะรับพวงมาลัยฝ่ายละหนึ่งพวง ถือไว้ก่อนนะคะ เพื่อนเจ้าสาวส่งพวงมาลัยฝ่ายละหนึ่งพวง ถือเอาไว้ก่อน จากนั้นท่านจะคล้องนะคะไปที่คอของคู่บ่าวสาวพร้อมๆกัน
ทีนี้คล้องช้าๆนะครับ จับจับช้าๆครับ
นะคะ
โอเคครับ
เชิญค่ะ
อ่าพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
พวงมาลัยดอกไม้หลากหลายสี
ช้าๆนะครับ อ่าพร้อมครับ
สู่พิธีมงคลไม่หม่นหมอง สวมห้อยคอทั้งคู่ดูเรืองรอง
ครับช้าๆครับอ่าทำจัดไว้โอเคครับ
เธอทั้งสองจงรักกันให้มั่นคงสวยงามค่ะ จากนั้นนะคะท่านจะสวมมงคลแฝดให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ ทานจับมงคลแฝดด้านหลังนะคะ
เดี๋ยวจับพ่วงมาลัยสิ อ่า
ฝ่ายละวงนะคะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวจับหนึ่งวง คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวจับอีกหนึ่งวง มงคลแฝดนะคะที่ถูกฟั่นเป็นเส้นเดียวกัน จริงๆแล้วมีทั้งหมด สามสิบแปด เส้น เปรียบดังมงคลชีวิตทั้ง สามสิบแปด ประการของลูกทั้งสองนั่นเองเชิญค่ะนะคะ เพื่อนเจ้าสาวมอบให้กับพ่อแม่เจ้าสาวนะคะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวจะแบ่งคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวด้วย ยกขึ้นมาหมดเลยค่ะคุณพ่อ นะคะ คลายออกนะคะ แล้วส่งให้พ่อแม่เจ้าบ่าวด้วย
วางตรงเบาะมือวางตรงเบาะ วางอ่ามือวางบน
ท่านจะจับนะคะฝ่ายละวง
ก้มมือไว้ก้มมือไว้อ่า
เตรียมพร้อมสวมให้กับลูกทั้งสอง สวมไปที่ศีรษะนะคะ สวม
ครับช้าๆนะครับ
เชิญค่ะ สวมสามหัวด้วยกัน
อ่าพร้อมกันครับดีครับรอยยิ้มครับรอยยิ้มครับดีครับ
หัวที่หนึ่งคือหัวสมองให้ลูกมีสติปัญญาดีทำมาหากินเก่ง หัวที่สองคือหัวคิดให้ลูกนั้นคิดและปรารถนาดีต่อกัน
ช้าๆนะครับ อ่าอันนี้ค้างไว้มองกล้องครับครับมองกล้องครับคุณพ่อแม่มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามดีครับ
หัวที่สามคือหัวใจ ให้ลูกนั้นรักกันไม่เสื่อมคลาย
คุณพ่อมองกล้องครับหนึ่งสองสาม
สวยงามค่ะ
ครับผม
จากนั้นคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายจะเจิมหน้าผากให้กับลูกทั้งสองนี่ต้องมาเจิมข้างหน้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ นะคะ เจิมหน้าผากให้กับลูกทั้งสอง เจิมสามจุดด้วยกัน จุดที่หนึ่งสร้างหลักฐาน จุดที่สองสานหลักแหล่ง จุดที่สามแต่งหลักธรรม สร้างหลักฐานให้ลูกทั้งสองนั้นมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง สร้างหลักแหล่งให้ลูกทั้งสองนั้นมีหน้าที่การทำงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง ประการที่สามแต่งหลักธรรมให้ลูกนั้นรู้จักใช้หลักคุณธรรมคุณงามความดี ประกอบใช้ในการคลองรักคลองเรือน ความดีชนะทุกอย่าง ชนะความสวยชนะความหล่อชนะกาลเวลา ความดีจะเป็นเกราะคุ้มครองคุ้มภัยลูกทั้งสองไปชั่วชีวิต จากนั้นกราบเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพรเป็นปฐมตามด้วยคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวนะคะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวจะรออยู่สักครู่เดียวนะคะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวจะหลั่งน้ำเป็นคู่แรกค่ะ นะคะ
ขออนุญาตนะครับ
หลั่งด้วยกันนะคะ มาเป็นผู้เริ่มต้นที่เจ้าสาวค่ะคุณพ่อคุณแม่ อวยพรลูกนะคะ ขอให้เธอทั้งสองครองเรือนเป็นเพื่อนชิด เป็นคู่คิดอย่ารู้แยกแตกเป็นสอง กลมเกลียวกันดุจน้ำหลั่งจากสังทอง สิ่งใดปองขอให้สมอารมณ์เธอ ขอให้เธอทั้งสองอยู่ครองสมาน ดุจดังสายธารสะอาดสดใส สายน้ำมิแยกแตกกันฉันใด ขอสองดวงใจดุจดังสายธารค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ นะคะ